สวัสดีครับผม สวัสดีไปยังมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ มาพบมาพ้อกับไทสีเกดกันอีกรอบกันอีกครั้งหนึ่งล่ะครับพี่น้อง ในเวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบสองนาที คลิปนี้บ่ไปไสครับพี่น้อง หลังจากที่คุยเรื่องประเด็นดราม่าต่างๆมันก็มีมาติดต่อกันหลายมื้อหลายเว็น คลิปนี้สิมาโฟกัสเข้ามาหาลูกสาวแห่งชาติ นั่นคืออีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ที่พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำได้ให้ฉายา บ่ว่าจะเป็นเทพีแห่งโชคลาภ เทพีแห่งความสำเร็จ เอ่อ เทพธิดาแห่งความสำเร็จ พี่น้องสังเกตคือผมบ่ครับ อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งไปแสดงณสถานที่ใดบ้านใดก็ตาม เฮาสิเห็นผู้เฒ่าผู้โถ ผู้สูงวัยผู้มีอายุ หลายผู้หลายคน สิตั้งตารอคอยสิถามหาอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง สิมาจักโมง บ่ว่าจะไปถามช่องพ่อกานต์ชัยแหน่ ช่องเสี่ยนนท์แหน่ ช่องไอ้หลักแหน่ ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงและช่องอื่นๆ อยากสิมาใกล้ชิด อยากสิมาจับมือ ไอ้ขอ ขอถ่ายรูปกับเพิ่น บางคนก็บอกอยากขอถ่ายรูปกับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง อยากมาเห็นสักครั้งหนึ่งในชีวิต พี่น้องเคยเห็นปรากฏการณ์แบบนี้กับศิลปินคนอื่นมาก่อนบ่ครับ เมื่อไปสถานที่ใดๆก็ตาม ที่เป็นงานวัดงานบุญงานกุศลนี่ อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนี่จะบ่ลืมครับพี่น้อง บ่ลืมที่จะให้ความช่วยเหลือ ช่วยเหลือทางวัด เล็กๆน้อยๆ พอเป็นสินน้ำใจ แต่จะทำทุกครั้งไป ทั้งต่อหน้าสื่อและลับหลังสื่อ นี่คือสิ่งที่อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเฮ็ดมาตลอด แม่นหยังครับ คนผู้สูงอายุ จังอยากมาเบิ่ง จังอยากมาใกล้ชิดอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง หลากหลายสนามครับ ตั้งแต่อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งย่างก้าวเข้ามาสู่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี รุ่นไอ้รุ่นแรกๆ ที่ได้รับฉายาเป็น เอฟ ซี อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งตั้งแต่แรกเริ่มเดิมที นั่นคือ เอฟ ซี น้ำหมากกระจาย ตอนอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนั่นถูกบูลลี่ตอนแรกๆเลย สิได้รับฉายาว่า เอฟ ซี รุ่นน้ำหมากกระจายนี่ ซอยกันมาปกป้องอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ซอยกันมาเบิ่งซอยกันมาแยงอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง นั่นตั้งแต่แรกเริ่มเดิมที ณ ศาลปู่เจ้าสมิงพรายตั้งแต่บัดนั้นมาเนี่ย นั่นคือการเปิดโตครั้งแรก เมื่อได้มาอยู่ในครอบครัวสาวน้อยเพชรบ้านแพง ได้ความอุปถัมภ์จากบอสโจยกขึ้นมาเป็นลูกบุญธรรม ว่าง่ายๆขอมาเป็นลูกบุญธรรมจากแม่หน่อย ก็ได้รับความฮักความแพงจากซอนุชจากน้องๆบ่ว่าลำเพลินลำแพน ที่ถือกันว่าสนิทชิดเชื้อกันอย่างรวดเร็วครับ ผู้เป็นน้อง ถ้าบ่เห็นเอื้อยโดนๆก็อยากเห็นอยากพบอยากพ้อ อย่างลำแพนนี่พี่น้องป้องปายมิตรหมอแคนแฟนหมอลำบ่ค่อยให้ไผจับบ่ค่อยให้ไผบายง่ายๆถ้าบ่สนิทสนม แต่พอมาเจออีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนี่กลับมาติดอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง อยากมาพบอยากมาพ้อเอื้อย เป็นผู้ที่สร้างสรรค์ผลงานอันโดดเด่นตั้งแต่แรกเริ่ม